สวัสดีครับพี่หมอ
สวัสดีค่ะ เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับเคสนี้นะคะ เคสเลาะสารเหลวคางนะคะ ฉีดสารเหลวมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ แล้วก็มีปัญหาว่าคางแดงเป็นก้อนแบบนี้นะคะ ลูกค้าแจ้งว่ามันไม่เคยอักเสบนะคะ ไม่เคยปวดมาก่อน แต่ว่ามีลักษณะที่แดงนะคะ เมื่อมาถึงเนี่ยเราจะคลำได้เลยว่าตรงบริเวณนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆถุงน้ำนะคะ มีโอกาสสูงมากๆนะคะ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเจอหนองนะคะ นี่เลยเราก็จะเห็นมีความเป็นก้อนห้อยค่อนข้างชัดเจนนะคะ เช่นเดียวกันกับอีกฝั่งหนึ่งนะ อันนี้ก็จะชัดเจนมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าหลังผ่าตัดเป็นยังไง เคสนี้จะบอกว่าเราเจอหนองแบบเยอะมากๆเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาค่ะ หนึ่ง สอง สาม นี่ โอ้โห สวยงามเลยนะคะ พอหน้ามนแล้วหน้าดูเด็กลงเยอะเลยนะคะ <laughs> หวานขึ้นเยอะเลยนะคะ
<laughs>
อ่ะ เราก็จะเห็นว่าความเป็นก้อนตรงนี้นะคะ ดีขึ้นเลยนะ ไม่ ไม่ ไม่ห้อยไม่คล้อยแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราจะเจอแบบตัว เอ่อ ตัวหนองที่ค่อนข้างเยอะนะคะ เนื้อค่อนข้างแบบมีความเป็นหลุมใหญ่นะคะ ก็ทำให้ดู smooth มากขึ้น แต่ยังไงเราก็ต้องมาดูหลังทำนะ เจ็ดวัน สิบสี่วัน หนึ่งเดือน สามเดือนนะคะ เราจะคอยเช็คให้ตลอดนะคะ เพราะว่ากิน เอ่อ ตัวหนองกินเนื้อไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว อ่ะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกัน นี่ อ่ะ เราก็จะเห็นว่ามีความ smooth ขึ้นมากเลยนะคะ เมื่อเทียบกับความมีความห้อยความเป็นก้อนแบบนี้ แล้วก็มีแดงลักษณะเป็นถุงน้ำนะคะ อ่ะ ดูอีกฝั่งหนึ่งกันค่ะ นี่ อ่ะ เช่นเดียวกันนะคะ ดีขึ้นเยอะมากๆนะ กระชับรับกับหน้านะคะ ไม่ห้อยไม่คล้อยแล้วนะ มีความ smooth นะ หน้ามนเลย เป็นยังไงบ้างคะ ชอบไหม
โอเคค่ะชอบค่ะ
อืม
ไม่เจ็บเลย
อ่า ว่าจะถามอยู่ เพราะว่า
<laughs>
ก่อนผ่าเนาะ ลูกค้าถามว่าเจ็บไหมคะหมอ
ใช่ค่ะกลัวมาก
แล้วหมอก็บอกว่ามดกัด <laughs> สรุปว่ามดกี่ตัวกัด
มดกัดจริง มดตัวเดียวกัด
เอามดตัวเดียวนะคะ
หลับสบายเลยค่ะ
แบบสบายนะ ผ่าตัดไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะ
ใช่ค่ะไม่น่าไม่น่ากลัวเลยไม่เจ็บเลยหลับสบายมาก
อืม หลับสบายมากนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ต้องขอบคุณคุณหมอมากค่ะ
โอ้ยินดีมากๆเลยนะคะ
<laughs>
ก็ดีใจที่ชอบนะ ในส่วนของทรงด้วยนะ เห็นชิ้นเนื้อหรือยังคะ ที่เป็นก้อนๆเห็นแล้วเนาะ
อ๋อเห็นแล้วค่ะน่ากลัวมาก
แล้วก็มีแบบหนองด้วยนะคะ
ใช่
แล้วก็ตอนนี้ก็ smooth เลย หน้าก็แบบว่ามีความแบบละมุนนะคะ เป็น curve ที่ธรรมชาติเลยนะคะ ก็เอาปัญหา ยี่สิบ ปีออกไปแล้ว
ใช่ค่ะ
อืม โอเคนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหานะคะ แบบเดียวกันนะคะ ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ทุกช่องทางนะคะ ที่ SOPERF CLINIC กับหมอพีชนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย